ถ้าจะมีเลือกตั้ง สมัยหน้า ผมอยากจะให้ท่านได้เห็นเรื่องนี้ ให้เห็นความเป็นจริงว่าเยาวชนไทยเราเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะครับ ผมก็ออกมาต่อสู้กับเผด็จการ ตั้งแต่เยาวชนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย เมื่อเทียบอายุกับเด็กวันนี้นะครับ เด็กวันนี้ก้าวหน้ากว่าผม เขาอาจจะเรียนเก่งกว่าผม แต่ว่าโลกเนี่ยได้ผลักดันให้ชนชั้นเยาวชนพวกนี้ เคลื่อนตัวได้เร็วกว่ารับรู้ข่าวสารได้มากกว่านี่คือการปฏิวัติทางข่าวสาร ผมไม่อยากให้ละเลยเรื่องนี้ครับในการมองสถานการณ์มองการเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้เห็นพลังความก้าวหน้าของเยาวชน ปรากฏว่าวันนี้กลุ่มนักเรียนนะ กลุ่มนักเรียน จัดเคลื่อนไหว เสนอกฎหมายครับ เรียกว่า กฎหมาย พระราชบัญญัติ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนของผู้เรียนนะ เราเลิกเชื่อกันได้สักทีนะครับ เลิกคิดกันได้แล้วว่าที่ครูดุเธอครูตัดผมเธอนี่เป็นความหวังดีนะ ท่านอาจจะหวังดีจริงก็ได้ แต่ว่าวันนี้เด็กเขาไม่ได้คิดอย่างครูที่แสดง ผมกับท่านก็ผ่านชีวิตความเป็นเยาวชนมาเหมือนกัน ผมเป็นเด็กบ้านนอก นี่ผมพูดด้วยความจริงนะ เพียงแต่ผมอภัยแล้วเท่านั้นเอง ตอนผมเด็กๆนี่ผมก็คิดกบฏอย่างเด็ก เหมือนเด็กวันนี้แต่ไม่กล้ากลัว ครูเนี่ย ด่าเด็กในห้องเนี่ยขอโทษนะเป็นสัตว์เลย ไม่พอใจก็ เอาแปรงขว้าง แต่ไม่ใช่ขว้างให้ถูกนะไม่รู้ระบายอารมณ์เราเจออย่างนี้เยอะมาก แต่เราก็ถูกกดด้วยวัฒนธรรมที่เรียกว่า ครูคือปูชนียบุคคล ครูหวังดีต่อเธอนะ ถึงทำเช่นนี้ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันคาบเกี่ยวมินเมเหลือเกิน ระหว่างหวังดีกับระบายอารมณ์เนี่ย ดังนั้นสิ่งที่ครูไทยแสดงออกวันนี้ แสดงที่อเมริกาไม่ได้ครับ ผมเอาอเมริกามาเปรียบเทียบไม่ใช่ว่าเห็นอเมริกาดีกว่าเรา แต่วันนี้ ครูจะด่าเด็กในห้องไม่ได้ ครูจะแสดงอาการ โกรธ ทำโทษนี่ไม่ได้เลยครับ เป็นความผิดทางกฎหมาย จะบอกเอ้า ครูไทยเป็นปูชนียบุคคลหวังดีต่อลูกศิษย์ครูฝรั่งเขาไม่หวังดีเหรอ มันก็เหมือนกันแล้วล่ะครับมนุษย์มนา แต่ว่านี่คือกฎหมายนี่คือสิทธิมนุษยชนและต้องเคารพเด็กด้วย ที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟัง ผู้รักประชาธิปไตยเราเนี่ยครับเป็นครูสอนเด็กนักเรียน คนไทยนะมารับราชการที่นี่ ผมเจอหลายทีผมก็เคยคุยหลายคนครับมีเป็นครูเยอะ เด็กนักเรียนชั้นประถมเนี่ย เด็กเล็กเนี่ยนะ ครูห้ามบอกว่าเด็กคนนี้ทำถูก เสนออย่างนี้คือถูกเสนออย่างนี้คือผิดห้ามเลยครับ เพราะเขาถือว่าต้องเคารพความคิดเห็นของเด็กผิดถูกให้เขาโต้แย้ง ให้เขาโต้แย้งทางความคิดให้เขาเติบโตทางความคิดที่แตกต่างขึ้นมา แต่ครูนี่ ครูไทยนี่จะให้เชื่อตามที่ครูบอกเพราะครูฉลาดกว่าเธอ จริงครับผู้ใหญ่ก็ฉลาดกว่าอ่านมามากกว่า แต่วันนี้ไม่แน่แล้วนะครับ เอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาวางเนี่ย เด็กมันเก่งกว่าเราครับ ดังนั้นพัฒนาการของโลกเนี่ยประเทศจะพัฒนาขึ้นมามาก คนคลื่นลูกหลังต้องแรงกว่าคลื่นลูกแรกครับ ผมเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ออกไปประชุมครูทุกที่ครูขอแต่จะตี ขอเอาไม้เรียวตีเด็ก ซึ่งเรามีระเบียบห้ามแล้วนะครับ แต่ว่าจิตสำนึกของครูส่วนใหญ่ยังอยากจะกำลาบเด็กด้วยไม้เรียว มันง่ายดี ผมก็เคยโต้แย้งกับครูบอกเอ๊ะคุณครูครับ วันนี้เนี่ย ที่เขา คุณครูก็อยากจะได้เงินเดือนเพิ่มเนี่ยนะ เขาต้องการให้คุณครูใช้ความสามารถมากขึ้นในการโน้มน้าวเด็ก แล้ววิธีการที่จะทำให้คุณครูได้เงินเดือนมากเนี่ย ลูกศิษย์ของท่านต้องเติบโตเป็นนักคิดครับ ถ้าสอนลูกศิษย์แล้ว คิดไม่เป็นเนี่ยนะ โลกสมัยใหม่เขาแข่งขันกันด้วยความคิด ก็ดูอย่างอเมริกาสิครับ ทุกวันนี้ท่านต้องซื้อสินค้าเขาตลอดไม่เห็นเหรอ สินค้าอะไรสินค้าความคิด สินค้าความคิดอะไรล่ะ Facebook นี่ไง YouTube นี่ไง ดังนั้นประเทศที่จะมีความสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนั้น ต้องเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตย เราจึงไม่เห็นนักประดิษฐ์ในประเทศเผด็จการเลยครับ โดยเฉพาะประเทศ มีระบบ การปกครองเป็นเผด็จการเนี่ย มันไปสร้างระบบเผด็จการตั้งแต่โรงเรียนครับ เรื่องนี้ต้องเข้าใจฮะ ที่ผมต้อง ออกบทมากหน่อยเพราะว่าผมผ่านชีวิตตรงนี้มาเป็นทั้งนักเรียนที่ถูกครูดุครูด่าครูตี จนกระทั่งมาเป็นเลขารัฐมนตรี ยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีศึกษาเท่านั้นนะครับ แล้วเราได้เห็นเองพอได้เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้นี่เด็กเขาทำถูก ผมเลยบอกคุณครูที่ จะขอตีเด็กเนี่ยบอกว่าการตีเด็กเนี่ยมันกดความคิดเด็ก ทำให้เด็กเนี่ยไม่กล้าแสดงความเห็น เมื่อเด็กเริ่มนับหนึ่งไม่กล้าแสดงความเห็นเสรีภาพทางความคิดไม่มี มันก็ไม่ อนาคตก็เห็นเลยชัดว่า ประเทศก็ไม่มีอนาคตเหมือนกัน เราต้องทำให้อนาคต วันนี้ของเด็กเนี่ยเป็นอนาคตข้างหน้าเนี่ย ให้เขามีเสรีภาพทางความคิด และนี่คือสิ่งที่เด็กบอกว่าเราจะฝากอนาคตไว้กับระบบเผด็จการไม่ได้ รวมตลอดถึงฝากอนาคตไว้กับระบบเผด็จการในโรงเรียนไม่ได้ แล้ววันนี้ ภาวะการ เผด็จการในโรงเรียนเนี่ยมันมีสองชั้นนะครับหนึ่งระเบียบ สองวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่หลอกลวงว่า ห้ามมาเถียงครูเพราะครูคือปูชนียบุคคลคุณต้องเคารพครูต้องเชื่อฟังครู มันได้กดทับเด็กมาก เด็กที่ฉลาดมันก็อึดอัดสิครับ มันก็อึดอัด ก่อนที่ผมจะพูดถึงตรงนั้นถึงกิจกรรมเนี่ย ผมอยากให้ท่านได้เห็น คำพูดของ คุณอะไรอะ เบญจาอาปัน เบญจาอาปันซึ่งเขา เป็นเด็กนักเรียนเรียนเก่ง แล้วเขาอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นนักดาราศาสตร์ อะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกันเลย <laughs> นี่เราคนแก่ไปเงี้ย คือ เขาอยากจะท่องอวกาศ ศึกษาอวกาศเขาเข้าโปรแกรมนี้เลย ศาลมันก็จับเข้าคุกเฉยเลยไม่ให้ประกันตัว นี่สู้กันแทบแย่นะครับ เขาบอกว่าประเทศนี้อิสรภาพยังไม่มีอย่าหวังไปเหยียบดวงจันทร์เลย แค่ความคิดของเด็กคนนี้มันก็เก่งกว่า ผู้พิพากษาแล้ว มันก็เก่งกว่าคนที่สั่งให้จำคุกเขาตลอดไม่ให้ประกันตัวแล้ว ดังนั้นวันนี้ เยาวชนไทยเนี่ย เขากล้าหาญถึงขนาด เขาเสนอ ให้มีการทำร่างกฎหมายแล้วครับ ร่างพระราชบัญญัติ สิทธิมนุษยชนผู้เรียน หลักประกันความปลอดภัยให้กับเด็กในโรงเรียน ที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาคุยกับท่านเพราะอะไรครับ สังคมนี้ยังดูถูกเด็ก หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ไม่ได้ลงข่าวเลยครับ ผมเข้าไปค้นข่าวในออนไลน์ มีแต่ข่าวออนไลน์ จากสำนักข่าวเล็กๆทั้งนั้น หนังสือพิมพ์หลักๆไม่ได้ลงเลย ดูสิครับนี่ แน่นอนฮะไอรอเนี่ยเขาลงอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มีแต่เว็บไซต์เล็กๆๆๆลงทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ผมถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ต้องเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย การเคลื่อนไหวของเขา ผมมองเห็นท่านดูรูปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเห็นจะ search ให้ท่านเห็น เขาได้จัดขบวน เคลื่อนไหวเพื่อสร้างสัญลักษณ์เรียกความสนใจของสังคม ให้มารู้จักพระราชบัญญัติฉบับนี้ สมัยผมเด็กๆเสนอกฎหมายไม่เป็นครับ ขนาดเรียนกฎหมายยังนึกไม่ออกเลย นี่เขาจัดทำเสนอกฎหมายร่างกฎหมายเลยครับ แล้วก็เรียกร้องให้ประชาชนใช้สิทธิทางรัฐธรรมนูญ ให้ลงชื่อสนับสนุนเขาเพื่อให้ครบ 10,000 หรือ 20,000 คนแล้วเขาจะเสนอเข้าสภาเลย เปรียบเทียบกับเรา เมื่อ50 ปีที่แล้วยังเป็นเด็กนี่ วันนี้โลกก้าวหน้าขึ้นเยอะ เราจึงเห็นอนาคตของโลก เห็นอนาคตของประเทศ แต่เรากำลังทำร้ายเยาวชนเหล่านี้ เยาวชนเหล่านี้เสนอแนวทางก้าวหน้าถูกจับ เข้าคุก แล้วประเทศมันจะเจริญยังไง ดังนั้นภาพที่ท่านเห็น นี่คือการจัดกิจกรรม ของเยาวชน ทำท่าให้เห็นว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า เขาถูกจองจำทางความคิด ตั้งแต่เรื่องทรงผมผมยาวผมสั้นครูก็ไปยุ่งกับกระบาลเด็ก แล้วสิ่งที่เขาเสนอเนี่ย ที่สำคัญคือ ไม่ใช่ครั้งแรก เขาใช้กลุ่มชื่อว่านักเรียนเลว ไอ้ผมบอกตรงๆพวกนี้เขาไม่เลวเป็นเด็กนักเรียนดีครับ เพียงแต่เขาตั้งชื่อของเขาอย่างนั้นเอง เพื่อที่จะ แอตแทกความคิดโจมตีทางความคิดทางสังคมให้หันมาฟังเขาหน่อย แล้วสิ่งที่เขาทำนี้ท่านจะเห็นนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนตลอดนะครับไม่ใช่ครั้งแรก และจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเขาเคลื่อนมานานแล้ว แล้วมีมากขึ้นมากขึ้น วันนี้ผมทราบว่าลงไปถึงระดับล่างลงไปอีกครับ จากเด็กมัธยมปลายลงไปมัธยมต้น แล้วเขาเสนอประเด็นที่ รับได้ แล้ววันนี้เราเห็นการเชื่อมต่อนะครับคุณเนติวิทย์ ที่วันนี้เป็นนายก องค์การ จุฬาลงกรณ์มหาลัย เพนกวินวันนี้ คุณเบญจาอาปันวันนี้ เขาเป็นเยาวชน ที่เสนอการต่อสู้ในชั้นนักเรียน ต่อสู้ในเรื่องหลักสูตรการศึกษามาก่อนแล้วครับ พอเขาขึ้นไปอยู่มหาวิทยาลัย รุ่นน้องก็ก้าวขึ้นต่อ นี่คือการเชื่อมโยงกันหมดแล้ว ผมดูเรื่องนี้แล้วเปรียบเทียบกับในยุโรป ผมอยากจะเสนอให้ท่านเห็นว่านี่คือการปฏิวัติโดยเยาวชน ท่านจับตาดูต่อไปเถอะครับ แม้ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในประเทศนี้ พยายามที่จะกดเขาไว้จับเขาไว้ให้เขากลัวเขาก็ไม่กลัว สมัยก่อนนี้ เราต่อสู้ไล่จับฉันมากๆหนีเข้าป่า วันนี้ เขาไม่ต้องหนีเขาสู้ไม่หนีออกนอกประเทศด้วย สมัยนั้น สังหารเยาวชน ในเมืองก็ต้องหนีเข้าป่าอยู่ก็จับเข้าคุกด้วยข้อหาภัยสังคม โอ้ ถ้าท่านดูจริงๆนะครับ ระบบเผด็จการไทยที่มีแกนกลางเป็นระบบเผด็จการยาวนานเป็นเผด็จการโบราณนี่กำลังทำลายประเทศชาติ ผมถึงบอกกับพี่น้องนะครับว่าการต่อสู้การตัดสินใจของผมออกมานอกประเทศ ผมได้เห็นแล้วว่ามันถึงจุดสำคัญ ส่วนมันจะแตกหักกันเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าต้องมีเม็ดทรายเม็ดแรกถมลงไป ต้องมีหินเม็ดแรกถมลงไปไม่อย่างนั้นบ้านมันปลูกไม่ได้ ถมดินลงไป ไม่ต้องมารู้จักผมไม่ต้องมานึกถึงผมในอนาคต เราโถมทับลงไปนี่คือการเปลี่ยนแปลงสังคม ผมเอาเรื่องนี้มาคุยกับท่าน เพื่อให้ท่านมีกำลังใจและให้การสนับสนุนเยาวชนด้วย นะครับ ช่วยร่วม ลงนามสนับสนุนพระราชบัญญัติของเขา แล้วก็พระราชบัญญัติของเขานั้น มีหลักเกณฑ์ดีด้วยนะครับ ร่างพระราชบัญญัติสิทธิมนุษยชนผู้เรียน หลักประกันความปลอดภัยให้แก่เด็กในโรงเรียน มีหัวข้อหลักๆเช่น รับรองสิทธิเสรีภาพผู้เรียน หากลงโทษผู้เรียนโดยละเมิดสิทธิมนุษยชนมีโทษจำคุกหรือปรับด้วย มันต้องเล่นอย่างนี้ครับไม่อย่างนั้นมันปฏิรูปไม่ได้ที่เราบอกว่าครูต้องปฏิรูปเพราะสอนเด็กนักเรียนให้เป็นนกแก้วนกขุนทอง เราต้องเปลี่ยนเท่าไหร่ก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำจริงไง นี่วิธีคิดของเด็กเขาเสนอเลยครับว่า ถ้าละเมิดมีโทษจำคุกหรือปรับด้วย เอ๊ะอย่างนี้แล้วครูจะสอนนักเรียนยังไงอเมริกาเขาสอนก็ได้นะครับ สอนกันแล้วก็ไปเป็นนักคิด ไปสร้างเว็บไซต์ใหม่ๆสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ท่านเห็นไหมครับ อีลอน มัสก์เนี่ย แกไม่ได้เรียนที่อเมริกานะ แกอยู่ประเทศอื่นแต่แกเข้ามา ศึกษา แกไม่ได้เกิดที่อเมริกา ดังนั้นประเทศที่มีเสรีภาพเนี่ย เขาจึงสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นแล้วดอกผลที่เขาสร้างนี้มันกลายเป็นภาษีมันสร้างประเทศเขาเจริญรุ่งเรือง วันนี้คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนเปิดร้านอาหารโอ้ยคนไทยนี่ชื่นชมว่าฉันเปิดร้านอาหารแล้วเป็นเศรษฐีแต่คนที่รวยที่สุด ไม่ต้องลงทุนร้านอาหารเลยแต่ลงทุนเรียกตลาดมา ที่ว่าเป็นเว็บไซต์ใครอยากจะกินอะไรบอกมาเข้าไปดูแล้วเจอร้านนี้เจอร้านนี้เจอร้านนี้ก็เหมือนกับเรื่องแท็กซี่ นะครับไม่ต้องเป็นเจ้าของแท็กซี่ครับ แต่ว่าเป็นเจ้าของเว็บไซต์แท็กซี่ Uber อันนี้รวยไปเลย ไม่ต้องมีโรงแรมไม่ต้องมีบ้าน แต่เป็นเจ้าของเว็บไซต์Airbnb เป็นคนจัดหาบ้านให้ ทั้งหมดนี้ใช้ความคิดทั้งนั้น วันนี้ถ้าประเทศไทยยังไม่มีเสรีภาพทางประชาธิปไตยไม่มีเสรีภาพทางความคิดซึ่งจะต้องเริ่มต้นที่เด็กนี้ ประเทศไม่มีทางแข่งขันกับเขาวันนี้ผมพูดลึกที่สุดนะฮะ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังมีอีกครับผู้เรียนมีอิสระในการร่วมกิจกรรมสถานศึกษาต้องควบคุมเวลา ไม่ให้กระทบกับเวลากิจกรรมของเขากิจกรรมเป็นส่วนหนึ่ง ของวิชาการด้วยนะครับ กฎระเบียบสถานศึกษาต้องสอดคล้องกับสิทธิมนุษยชน นี่ครับ เขาจัดทำให้ง่ายขึ้นอีก อ่านง่ายร่างพระราชบัญญัติสิทธิมนุษยชนของผู้เรียนหลักประกันความปลอดภัยให้กับเด็กในโรงเรียน มีวิธีการ กำหนดการเขาคิดเองแล้ว วันนี้ผมถึงบอกว่าการปฏิวัติ โดยเยาวชนเกิดแล้วครับ เพียงแต่รูปธรรม ที่มันจะส่งกระแสการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกับการปฏิวัติโดยนักศึกษาในฝรั่งเศสที่ผ่านมาถึงวันนี้ เมื่อ 50-80 ปีก่อนนักศึกษานำการปฏิวัติการศึกษาครับ แล้วบ้านเมืองเขาก็เปลี่ยนเห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้ขอให้เราเข้าใจเยาวชนนะครับ กราบขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการสด นี่คือการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ใครยังไม่ได้ทำการโหวตนะครับ ช่วย ลงคะแนนด้วยแสดงความกล้าหาญของท่านด้วยนะครับ ด้วยการโหวต ในคำถาม ที่ได้ท่านถามท่านไว้ว่า ยุทธศาสตร์วังหลังสงครามเย็น ของไทยจับมือกับจีนแนบแน่นเพื่อหาหลังพิงการทำรัฐประหารไทยใช่หรือไม่ ช่วยตอบด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วันเสาร์ครับสวัสดีครับ